สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งชีวิตของเรามันหนักอึ้ง เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น คอยฉุดรั้งเราไว้ ความทรงจำในอดีตที่เจ็บปวด หรือความรู้สึกติดค้างที่ไม่รู้จะปลดปล่อยยังไง ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น คุณมาถูกที่แล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PaLungChakras พลังจักรัตพลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลก กับภายในค้นพบศักยภาพที่ซ่อนเร้นในตัวคุณ พลังธรรมชาติที่จะช่วยบำบัดความทรงจำและความสงบ วันนี้ผมนักจิตวิทยาพลังจิตผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานภายใน จะมาเล่าเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อของปอ หญิงสาววัยทำงานคนหนึ่งเผชิญกับเงาของอดีตที่เธอค้นพบทางออกด้วย ยาพลังจิตบำบัดความทรงจำซึ่งเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะทำให้คุณเห็นว่าพลังวิเศษไม่ได้มีอยู่แค่ในนิยาย แต่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน และมันพร้อมที่จะทำงานเพื่อคุณเสมอ เพียงแค่คุณรู้วิธีปลุกมันขึ้นมา และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเรื่องราวของเราเริ่มต้นที่ป่อสาววัยทำงานอายุ 30 ต้นๆที่ดูภายนอกเหมือนคนปกติทั่วไป แต่ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยความว้าวุ่น ความกังวลที่คอยกัดกินจิตใจมานานหลายปี ปอมักจะตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนมีเมฆหมอกทึบๆปกคลุมชีวิตเธออยู่ตลอดเวลา ฮ่าอีกแล้วเหรอ ปอถอนหายใจยาวขณะจ้องมองไปที่รายงานกองโตบนโต๊ะทำงาน นั่นทำไมทุกอย่างมันดูยุ่งเหยิงไปหมด เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ความเครียดจากงานและความกดดันจากชีวิตประจำวัน เริ่มทำให้เธอรู้สึกอ่อนล้าจนแทบจะหมดแรง แต่ที่หนักกว่านั้นคือความทรงจำบางอย่างในวัยเด็กที่ผุดขึ้นมาหลอกหลอนเธอเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ดีพอ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่โดนตำหนิจากคนรอบข้างหรือควรความผิดหวังเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมมา มันไม่น่าจะยากขนาดนี้นี่นา เธอกระซิบ ความรู้สึกผิดหวังในตัวเองเริ่มเกาะกินใจ ปอมักจะรู้สึกเหมือนว่าเธอไม่สามารถทำอะไรให้ดีพอได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้น ปอไม่รู้ว่าจะไปต่อได้ยังไง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในวังวนของความสิ้นหวัง ความสิ้นหวังกัดกินใจปอจนเธอทนไม่ไหววันหนึ่ง เพื่อนสนิทของเธอสังเกตเห็นความผิดปกติ จึงแนะนำให้เธอรู้จักกับผม นักจิตวิทยาพลังจิต ผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดด้วยพลังงานภายใน สวัสดีค่ะคุณหมอ เดินเข้ามาในห้องบำบัดด้วยความรู้สึกกังวล ผสมความหวังเล็กๆ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมาพึ่งพาอะไรแบบนี้ ฉันไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณหมอทำจะช่วยฉันได้จริง ๆ หรือเปล่า เธอพูดเสียงเบาๆน้ำตาคลอสิ ผมยิ้มอย่างอ่อนโยน ผมเข้าใจครับคุณปอ ผมตอบ หลายคนก็รู้สึกแบบนั้นในตอนแรก แต่คุณรู้ไหมว่า ในตัวเราทุกคนมีพลังวิเศษซ่อนอยู่ พลังที่เรียกว่าพลังจิต มันไม่ใช่เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติอะไรเลย แต่มันคือพลังงานจากภายในตัวเรา ที่เชื่อมโยงกับจักระศูนย์รวมพลังงานในร่างกายและพลังธรรมชาติรอบตัวเรา ปอเงยหน้าขึ้นมองด้วยความสนใจ ผมอธิบายต่อ ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันอาจเกิดจากความทรงจำบางอย่าง ที่ถูกกดทับไว้ในจิตใต้สำนึก มันเหมือนกับการที่เรามีเศษเสี้ยวของอดีต ที่ติดค้างอยู่ในระบบพลังงานของเราทำให้พลังงานไหลเวียนไม่สะดวก และจะใช้พลังจิตบำบัดความทรงจำครับผม อธิบายโดยการนำพาจิตของคุณให้เข้าถึงความทรงจำเหล่านั้นอย่างปลอดภัย ไม่ใช่เพื่อการย้อนอดีตแบบทั่วไป แต่เป็นการเข้าไปทำความเข้าใจ และปลดปล่อยพลังงานลบที่ผูกติดอยู่กับความทรงจำนั้น เมื่อเราทำได้ พลังงานภายในของคุณก็จะกลับมาสมดุล และคุณจะรู้สึกอิสระจากพันธนาการของอดีต คุณพร้อมที่จะลองเปิดไปด้วยนะ จะและให้โอกาสตัวเองได้พบกับความเปลี่ยนแปลงนี้ไหมครับ แออปอยักหน้าช้าๆ ความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ ฉันพร้อมแล้วค่ะ ผมเริ่มแนะนำเทคนิคการทำสมาธิเบื้องต้นให้ปอ เพื่อให้เธอเชื่อมโยงกับลมหายใจ และค่อยๆผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ลองหลับตาเบาๆนะครับ คุณปอ ผมนำทางด้วยเสียงที่นุ่มนวล หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ลองจินตนาการทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า คุณกำลังสูดเอาพลังงานบริสุทธิ์จากธรรมชาติเข้ามาในตัวคุณ และทุกครั้งที่คุณหายใจออก คุณกำลังปลาให้ออกแอนโดยปล่อยความตึงเครียด ความกังวลทุกอย่างออกไป ปอทำตามอย่างตั้งใจ ใบหน้าของเธอเริ่มผ่อนคลายลง ช้าๆ ตอนนี้ผมพูดต่อ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงแสงสีขาวบริสุทธิ์ที่ส่องสว่างอยู่กลางหน้าอกของคุณ แสงนี้คือแสงแห่งจักระหัวใจ ศูนย์รวมความรัก ความเมตตาและการเยียวยา ผมสังเกตเห็นว่าลมหายใจของปอเริ่มลึกและสม่ำเสมอมากขึ้น และลองนึกถึงแสงอีกจุดหนึ่งที่อยู่ตรงลอยล่องไปในกระแสแห่งการผ่อนคลาย คุณจะรู้สึกได้ถึงการเชื่อมโยงกับพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเอง พลังงานจากธรรมชาติ พลังงานจากจักรวาล มันไหลผ่านเข้ามาในตัวคุณอย่างอ่อนโยน ปอนนอนนิ่ง ๆ ด้วยความสงบ เธอเริ่มรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันไม่ใช่แค่ความผ่อนคลายทางกาย แต่ยิงความรู้สึกสงบจากภายในจิตใจ เมื่อปอเข้าสู่ภวังค์ที่เหมาะสม ผมเริ่มนำเธอเข้าสู่กระบวนการบำบัดความทรงจำ ตอนนี้ผมอยากให้คุณลองปล่อยให้จิตของคุณนำพาคุณไป ผมพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น ให้ความทรงจำที่ค้างคาอยู่ในใจคุณ ค่อยๆผุดขึ้นมาทีละน้อย ไม่ต้องพยายามบังคับ ไม่ต้องตัดสิน ขอแค่รับรู้ถึงมัน ปอนิ่งไปชั่วครู่ ลมหายใจของเธอเริ่มสั่นเล็กน้อย เห็นฉันเห็นบางอย่าง เธอพูดเสียงแผ่วเบา ดีมากครับ ผมตอบ มันคืออะไรครับ มันเหมือนฉันกำลังเดินอยู่ในทางเดินที่มืดมิด ปอเริ่มเล่าปลายทางเดินมีแสงสว่างเล็กๆอยู่ และฉันเห็นตัวเองตอนเด็ก เสียงของปอสั่นเครือมากขึ้น ฉันเห็นพ่อกับแม่กำลังทะเลาะกันเสียงดังมาก ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ตัวเล็กนิดเดียว ฉันกลัวกลัวมาก นั่นเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่และคุณในตอนเด็กไม่สามารถที่จะรับผิดชอบเรื่องนั้นได้เลย แม้แต่น้อย ปอสะอื้นเบาๆ แต่ฉันเชื่อมาตลอดว่ามันเป็นความผิดของฉัน นั่นคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกของคุณสร้างขึ้น เพื่อปกป้องตัวเองครับผม อธิบาย มันสร้างความเชื่อผิดๆขึ้นมา เพื่อหาคำตอบให้เหตุการณ์ที่เจ็บปวดในวัยเด็ก แต่ตอนนี้คุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว คุณมีสติปัญญาที่จะเข้าใจความจริง ผมเว้นจังหวะ ลองมองดูภาพนั้นอีกครั้งนะครับ คุณในวัยเด็กกำลังต้องการอะไรจากคุณตอนนี้ ปอนิ่งไปพักหนึ่ง เธอต้องการความรัก ต้องการการปกป้อง เธอต้องการให้ใครสักคนบอกว่าเธอไม่เป็นไร ใช่ครับผมตอบ และคุณในวันนี้คือคนที่สามารถมอบสิ่งนั้นให้เธอได้ ลองโอบกอดคุณในวัยเด็กคุณนั้นไว้ในอ้อมแขนของคุณนะครับ บอกเธอว่าไม่เป็นไรนะลูก หนูไม่ได้ผิดเลย หนูปลอดภัยแล้ว เมื่อปอได้โอบกอดตัวเองในวัยเด็ก ผมสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในใบหน้าของเธอ ความตึงเครียดที่เคยมีเริ่มคลายลง และมีรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้น ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหลุดออกไป ปอบอกความรู้สึกหนักดึงในใจ มันเบาลงมาก นั่นแหละครับคุณปอ ผมตอบคุณกำลังปลดปล่อยพลังงานลบที่ติดค้างอยู่กับความทรงจำนั้นออกไป เมื่อคุณยอมรับและเยียวยาตัวเองในอดีต คุณก็กำลังเยียวยาตัวเองในปัจจุบันด้วย ผมแนะนำให้ปอนึกถึงแสงสีเขียวอ่อนนุ่มที่แผ่ออกมาจากจักระหัวใจของเธอ แสงแห่งการเยียวยาและความรัก ลองส่งแสงสีเขียวนี้ไปยังคุณในวัยเด็กนะครับ ผมนำทางให้แสงนี้โอบล้อมเธอไว้ บอกเธอว่าเธอได้รับการยอมรับ เธอเป็นที่รัก และเธอปลอดภัยแล้ว หมองหาเรย์จึงรู้สึกถึงความรักแบบนี้มากนะครับ หมอบอุ่นความรักมันเต็มไปหมดเลย พลังแห่งการให้อภัยตัวเอง คือสิ่งที่มีพลังมหาศาลครับผมหมองเราให้อภัยตัวเองในอดีต เราก็ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งความเจ็บปวด และเมื่อเราทำได้ เราก็จะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างอิสระ ผมนำปอทำกิจกรรม ฉันรู้สึกดีขึ้นจริงๆค่ะ ปอบอกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างที่อุดตันอยู่ในใจ มันถูกยกออกไปหมดเลย นี่แหละครับ คือพลังของจิตใต้สำนึกของคุณเอง ผมยิ้ม มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จริงๆ เธอค่อยๆเปิดตาขึ้น ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงบ แล้วแววตาที่สดใสขึ้นอย่าง ตับ วันเวลาผ่านไปปอมาพบผมอีกหลายครั้ง เพื่อเรียนรู้เทคนิคการเชื่อมโยงกับพลังจิต และพลังธรรมชาติอย่างสม่ำเสมอ เธอเริ่มฝึกการทำสมาธิในชีวิตประจำวัน และสังเกตเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างชัดเจน คุณหมอคะ ปอบอกผมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ฉันไม่เชื่อเลยว่าฉันจะรู้สึกดีได้ขนาดนี้ งานที่เคยเป็นเรื่องเครียด ตอนนี้ฉันจัดการมันได้ดีขึ้นมาก เธอเล่าต่อเมื่อก่อนฉันมักจะกังวลกับคำพูดของคนอื่น และไม่กล้าแสดงความคิดเห็นของตัวเอง แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ฉันกล้าที่จะพูดในสิ่งที่ฉันคิด และฉันก็รู้สึกมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวปอได้อย่างชัดเจน เธอไม่ใช่หญิงสาวที่เคยหม่นหมองในวันแรกอีกแล้ว แววตาของเองคอเต็มไปด้วยความสดใสและพลังงานบวก ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยค่ะ ปอบอกความทรงจำเก่าๆมันก็ยังอยู่ แต่มันไม่สามารถทำอะไรฉันได้อีกแล้ว มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวในชีวิต ฉันไม่ใช่สิ่งที่มานิยามตัวตนของฉันอีกต่อไป คุณไม่ได้พยายามลืมอดีต แต่คุณกำลังเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อมัน และเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมอง อดีตก็จะไม่ได้เป็นจุดอ่อนของคุณอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ปอพยักหน้าด้วยความเข้าใจ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณจริง ๆ นะคะ คุณหมอ ความเปลี่ยนแปลงของปอไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวเธอเอง เธอเริ่มเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง และในที่สุด เธอก็ตัดสินใจที่จะแบ่งปันเรื่องราวของเธอให้ผู้อื่นได้รับรู้ สวัสดีค่ะทุกท่าน ปอเริ่มเปิดเวิร์กช็อปเล็กๆ ที่เธอจัดขึ้นด้วยรอยยิ้มที่สดใส ฉันชื่อปอค่ะ และวันนี้ฉันอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์การเดินทางของฉัน ในการค้นพบพลังจิตบำบัดความทรงจำซึ่งเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล เธอเล่าเรื่องราวของเธอตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ความเจ็บปวดในอดีต ความรู้สึกติดขัดในชีวิต จนกระทั่งได้พบกับนักจิตวิทยาพลังจิต และได้เรียนรู้วิธีการเข้าถึงพลังภายในของตัวเอง ก่อนหน้านี้ปอบอก ฉันเคยคิดว่าฉันจะต้องอยู่กับความรู้สึกแย่ๆไปตลอดชีวิต ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีทางออก แต่เมื่อฉันได้เปิดใจ และได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงกับพลังงานภายใน พลังงานจากจักระและพลังธรรมชาติรอบตัวเรา ชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไป เธออธิบายถึงเทคนิคต่างๆ ที่เธอใช้ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ การหายใจ การจินตนาการ และการปลดปล่อยอารมณ์ที่ถูกกดทับ ฉันไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะคะ ปอบอกอย่างตรงไปตรงมาอิสรภาพจากพันธนาการแห่งอดีต และชีวิตใหม่ที่คุณสามารถออกแบบได้ด้วยตัวเอง ผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปหลายคนพยักหน้าด้วยความเข้าใจ บางคนถึงกับน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งใจ จำไว้เสมอว่าปอกล่าวปิดท้ายทุกคนมีพลังวิเศษในตัวเอง ที่รอการค้นพบ จงศรัทธาในพลังนั้น และกล้าที่จะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดจริง ๆ ค่ะ เสียงปรบมือดังสนั่นไปทั่วห้อง ปอรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำในวันนี้กำลังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยจุดประกายความหวังให้กับผู้อื่น นี่คือช่วงเวลาแห่งการ The Last Minute Rescue ไม่ใช่แค่สำหรับเธอ แต่สำหรับทุกคนที่กำลังแสวงหาทางออกเช่นกัน หลายปีผ่านไป ปอกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมีความสุข และใช้ชีวิตอย่างมีสติ เธอไม่ได้ยึดติดกับความทรงจำในอดีตอีกต่อไป แต่เธอเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ และใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อเติบโต เช้าวันหนึ่ง ปอไปยืนอยู่บนยอดเขาที่เธอชื่นชอบ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมาอาบร่างกายเธอ และเธอยืนหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยให้สูด อ้ายลมพัดผ่านร่างกายไป ฉันยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ปอพูดกับตัวเองเบาๆ ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย ทั้งความสุขและความเจ็บปวด สิ่งเหล่านั้นล้วนหล่อหลอมให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ เธอรู้สึกถึงพลังงานของธรรมชาติที่ไหลผ่านเข้ามาในตัวเธอ พลังจากผืนดิน พลังจากท้องฟ้า พลังจากสายลม เธอรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งรอบตัว ฉันไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอดีตอีกต่อไป เธอกระซิบ แต่ฉันเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงปัจจุบันและสร้างอนาคตที่ฉันต้องการ เธอเปิดตาขึ้นมองไปเบื้องหน้า วิวทิวทัศน์อันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา บ่งบอกถึงความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดในชีวิตของเป็นอิสระอย่างแท้จริง และเธอก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความรัก ความเมตตา และปัญญาที่ได้เรียนรู้มา และนี่คือเรื่องราวของปอ หญิงสาวคนหนึ่งที่ได้ปลดล็อกพลังจิตบำบัด ความทรงจำ และค้นพบชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ เรื่องราวของปอเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าทุกคนมีความสามารถในการเยียวยาตัวเอง และสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับความท้าทายแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าอดีตกำลังฉุดรั้งคุณไว้มากแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต ในช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติแห่งนี้ เราจะยังคงนำเสนอความรู้และเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับพลังจิต พลังจักระ และพลังธรรมชาติ เพื่อเป็นแนวทางให้คุณได้ค้นพบศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดในตัวคุณเอง หากคุณเป็นวัยทำงานที่กำลังมองหาทางออก ต้องการปลดปล่อยตัวเองจากความเครียดความวิตกกังวลหรือความทรงจำที่ค้างคาใจ อย่าลังเลที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ไปพร้อมกับเรา เพียงแค่คุณเปิดใจเชื่อมั่นในตัวเอง และกล้าที่จะเริ่มต้น เราเชื่อว่าคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้เช่นเดียวกับปอ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ และคิดว่าเนื้อหามีพลังธรรมชาติ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ๆของเรา และถ้าคุณมีคำถามข้อสงสัย หรืออยากจะแบ่งปันประสบการณ์ของคุณเอง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เรายินดีที่จะพูดคุยและตอบทุกคำถาม จำไว้เสมอว่าพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือของคุณแล้ว ขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทางสู่การเป็นตัวตนที่ดีที่สุด โดดของคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ